คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel มาแล้วนะครับเลขปฏิทินจีนงวดวันที่ 1 เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปฏิทินจีนฉบับฉีกนะครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูกันนะครับปริศนาตัวเลขปฏิทินจีนวันที่ 1 เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้จะให้ปริศนาตัวเลขอย่างไรมากันบ้างนะครับ เราไปแปลพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับเราไปแปลปริศนาตัวเลขปฏิทินจีนนะครับ ฉบับนี้ก็เป็นฉบับฉีกนะครับท่านผู้ชมครับเป็นฉบับที่ฉีกทิ้งเลยนะครับ ปริศนาตัวเลขปฏิทินจีนนะครับซึ่งก็มีแฟนคลับติดตามกันเยอะครับท่านผู้ชมครับ ปริศนานะครับก็จะให้มาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ จะมาวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งผลสลากก็จะออกวันที่ 1 เมษายนนะครับเราไปตีพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรครับท่านผู้ชมครับเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับช่วยกันแปลช่วยกันตีนะครับไปแปลไปตีพร้อมแอดเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับปริศนาตัวเลขปฏิทินจีนใช้ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ 1 เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแอดก็จะตีไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ขีดลงมาแบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับแอดก็จะตีเห็นชัดๆนะครับขีดลงมาก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาตัวนี้เป็นเลขอื่นเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเลขแปดครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับแอดเห็นเป็นเลขสองครับ และข้างล่างลงมาสุดท้ายนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับได้แก่เลขสามครับท่านผู้ชมก็ลองส่องดูแล้วก็ลองแปลดูนะครับ ในสายตาของแต่ละคนอาจจะมุมมองไม่เหมือนกันนะครับ แอดเห็นเป็นเลขหนึ่งเลขแปดเลขสองแล้วก็เลขสามครับแต่ถ้ามองไกลๆแอดเห็นเป็นอีกตัวหนึ่งครับแอดเห็นเป็นเลขเจ็ดตามมาอีกตัวนะครับนี่ครับขีดมาแบบนี้ลงแบบนี้นะครับ เป็นเลขเจ็ดอีกตัวนะครับแอดมองเห็นเป็นหนึ่ง แปด สอง สาม เจ็ดครับท่านผู้ชมครับปริศนาตัวเลขปฏิทินจีน งวดวันที่ 1 เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านผู้ชมก็ลองส่องดูนะครับลองแปลดูนะครับ เห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแบ่งปันกันนะครับเราจะมีโชคมีชัยร่วมกันท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับปริศนาตัวเลขปฏิทินจีนงวดวันที่ 1 เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป รักทุกท่านครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ